โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้า ฮ้องตึงข้ามเขาผึ้งไปเชียงใหม่ ตกมาฮอดคลองไผ่ ฟ้าเป็นสีครึ้มครึ้ม หัวใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน เอ้ย เอ้ย โอ้ยละนาม อันนี้ล่ะพ่อแม่เอ๋ย เมษายนไกลไปแล้ว พฤษภาบัดมาต่อ ฝนตกลงจากจากจนใบหญ้ากะป่งมา ทั้งชาวนากะเตรียมไว้ ทั้งไถกับคาด ฟันเชือกไว้สิไถดันจะหุดนา ฟังเสียงจาคนเฒ่าสูเอ้ย ฮอดมื้ออื่น พ่อเฒ่าจ้ำบอกลูกบ้าน สิพาเลี้ยงเจ้าปู่ตา ให้สูหาเตรียมไว้เฮือนละโตเอาเด้อไก่ เบิ่งคางไก่คันมันสั้นทีหลี ปีนี้สิบ่ดี คันปีใดคางไก่โค้งยาวๆ คือเจียว พ่อเฒ่าจ้ำบอกไว้ปีนั้นจั่งสิดี มาเต็มที่แต่ผู้นาไกลบ้าน ผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกก่อน ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อน ไปไถนาคาดไว้ท่า พอได้จะเคิ่งงาน แม่บักหำอยู่บ้านก็ฟ้าวตื่นคือกัน เตรียมเอาฟืนมาดังไฟ เป่าฟูทั้งฟู เสียงวีไฟควันกุมในครัวลุกหอมๆ กระบองก้อมเคี่ยไว้เอาน้ำว่าใส่มวย น้ำหวดแล้วเอาเข้ามา มาซาว เสียงมือขวาหวดมาสุบหม้อ เสียงลูกคอแย่ให้ไวๆ กวยลูกแน่ พอลูกหลับแม่กะฟ้าวหาถ้วยว่าพองจอง ตักปลาแดกใส่ถ้วยเกลือตื่มแถมน้ำ สิได้ไปนาเซ พ่อบักหำไปแล้ว เสียงแซวๆ เฮือนใต้ไวๆ ฟ้าวตื่น เอิ้นใส่กันพองเว้าทางเฒ่า พองไอแฮม พองไอแฮม เอ้ย เอ้ย โอ้ยละนาม อันนี้ล่ะพ่อแม่เอ๋ย พอมาตาวันขึ้นสวยไม้ๆ บ่พุ่มพู บากะหอบตาได้ทั้งฟ้าวว่าพ้องเดิน มือหนึ่งอุ้มลูกน้อยฟ้าวเร่งละลงเฮือน ผัวกับผัวทั้งโตกะบัดก้อยกินข้าว เสร็จดีแล้วลงดำจะไวไว แขนหูลูกน้อยไว้เสียงไห้กะซ่างมัน มือเนียงขันต้มอยู่ในนา สวยไม้ๆ แดดเผาดอกทั้งฮ้อน ขอบอยากมีนำบ้านชาวนา จังหน้าต่ำ หน้าดำๆ แม่นชาวนาเฮ็ดเลี้ยงพวกพี่น้องคนเฒ่าจังเจริญ เพิ่นจังเอิ้นว่ากระดูกสันหลัง คันบ่มีชาวนาบ่ได้เป็นเมืองบ้าน เฮ็ดดีแล้วตาวันจะค่อยค่ำ พอว่าค่ำขึ้นเถอะเจ้า สิโลกาม แม่นแน่เด้อ แม่นแน่เด้อ โอ้ยละนาม